เดี๋ยวคุณมาบอกผมว่าคุณอยากอยู่คนเดียวอีก
อ๋อผมอยากอยู่สองคนนะดิ
ไม่เอาผมกลัวคุณมากเลยตอนนี้
จริงเหรอ
ขอบคุณค่ะพี่ชัด ชัด
จริงเหรอ แล้วไม่มี
ได้ชาติ
ไม่มีคำว่าโอกาสเลยเหรอ
มีได้แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อก็นั่นไงเราไม่ได้บอกว่าตอนนี้ไง เราแบบว่าโอกาสข้างหน้าอนาคตข้างหน้าหรือไม่แบบพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะวันนี้ยังไม่พร้อมต้องพรุ่งนี้ เอาแล้วอี บอสมา บอสสวัสดีครับ
คุณเปียโนสวัสดีค่ะ
บอส บอสสวัสดีครับบอส โอ้ยบอสมาด้วยไม่พูดแล้วเขินอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวบอสบอสเล่นผมอีกไม่เอาแล้ว แหมทำมาเป็น บอสครับผมขอวิธีง้อสาวหน่อยครับบอส ต้องทำไงครับต้องซื้อน้ำหอมบอสไหมหรือยังไง ต้องซื้อน้ำหอมบอสไหม
ทางทางฟ้าเหรอ
เดี๋ยวรอบอสตอบก่อนโอ้โหบอสไปห้องนู้นแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเปียโน ขอบคุณค่ะบอส
บอสคนสวยโอ้ ตั้งแต่บอสออกแอปแดงอะติดในมาแรงเลยอะตอนเนี้ย
พาเข้าไปดูด้วยนะ
อ๋อ บอสบอกว่าการกระทำค่ะไม่ใช่คำพูด
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อการกระทำการ การกระทำก็ดีอยู่ครับบอส ดีไหม
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้นะ
อาจจะทำแค่ทำดีเพื่อให้ตายใจก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวทำดีสัก ตลอดไปอะไรเงี้ยได้ปะ
ใครจะไปเชื่อคุณพูดแบบไหนตอนก่อนแรกๆคุณก็พูดดีพูดดีแต่อยู่ดีคุณก็มาบอกเลิก
ก็ผมมีเหตุผลแต่ผมบอกคุณไปแล้ว ก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละ
ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ
ฉันผิดเอง ฉันอะไรวะเราไงวะ ฉันเป็นคนผิด อะไรวะสักอย่างนี่แหละ แล้วแบบว่าขอ
อะไรนะ
ขอแบบว่าเออเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหมอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ
ขอเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหม
เลี้ยงอะไรอ่ะ
เอาเผื่อแบบไปนั่งปรับจงปรับใจ
ปรับทุกข์เหรอ
อืม ได้ปะล่ะ
ปวดหลังอ่ะพาไปนวด พาไปนวดสิ
อ่ะ
พาไปนวด
พาไปนวด
ปวดหลัง
พาใคร แค่มื้อเดียวเองเหรออ๋อเลี้ยงตลอดชีวิตก็ได้ครับพี่เปียโน ไอ้มื้อเดียวเนี่ยคือแบบว่า
ดีค่ะพี่พิง
มื้อเดียวนี่คือแบบว่าพาไปแบบว่าปรับทุกข์ก่อนปรับความเข้าใจก่อนไงพี่
อืม อืม
พี่เปียโน บอสบอกต้องได้สอน
แล้ว มีคนบอกว่าบอกเลิกกลับจะได้หายกัน
อ่าฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้
แล้วนี่ไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำ เพราะว่าอยาก
ทำไมไม่ทำงาน
งานทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่เห็นหน้าคุณเนี่ยต้องเห็นหน้าเลยตอนเนี้ย เพราะว่าสวยไงช่วงนี้สวย ก็ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่แบบว่าอยู่คนเดียวนี่สวยขึ้นเลยอะ
ใช่ก็ขอบคุณคุณมากที่ทิ้งผมไป
เข้ากูอีกแล้ว เข้ากูอีกแล้วกูท่าลบแล้ว โอ้ย โอ้ช็อตนี้แคป
ขอบคุณจริงๆ
พักงานนะ อ๋ออ่าพี่เปียโนครับเลยเวลางานแล้วครับงานเลิกหนึ่งทุ่มครับ โอ้ยเข้าตัวเฉยอุตส่าห์หลบแบบดิจิตอลแล้วเข้าตัว ผมเลยเวลางานแล้วครับผมขอโอทีจากพี่เปียโนได้ไหมครับ ด้วยการส่งยูนิ
<laughs>
ได้ไหมได้ไหมครับบอส โดนทุกดอก เข้าตัวเฉย พูดพูดอีโดนี่ไม่กล้าพูดอะไรเลย อย่าอย่าฟา อย่าหวังเลย <laughs> โอ้บอส โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะครับบอส
ขอบคุณค่ะพี่แม็ก สามคนได้ไหมคะ
โอ้ขอบคุณครับพี่เนตัสพี่โนพี่ดาวภูโต
แต่ต้องไปทำทำเล็บใหม่ด้วย
ไปทำปะล่ะ
ก็ทำเองได้
พลิกชีวิต ผู้เฝ้า โอ้ย เล็บก็ทำไม่ได้แล้วทำมานี่ได้เปล่า ทำใจ
ทำใจตอนนี้ได้แค่ทำใจ
แล้วต้องใช้ดอกกุหลาบกี่ดอกครับ
ไม่เอา
ไม่เอาเลย แล้วต้องใช้ใจไหม
ไม่รู้
ตัวเล็กเอาตัวเล็กไปก่อนทำอะไรก็ผิด เขาบอกนะคนที่ใช่เนี่ยทำอะไรก็ผิด อันนี้นั่งคิดอยู่ <laughs> อันนี้นั่งคิดอยู่
กินข้าวกินอะไรนี่หึ กินข้าวกินอะไรนี่อะไรอะคุณอัน
สู้ของลงมาสรุป สรุปยังไงผมเกียร์มาแล้วอ๋อพี่ อย่าเพิ่งรีบพี่ตอนนี้ตามหมออยู่ เอ้ยกี่โมงแล้วไอ้นัทไอ้นัทดูนาฬิกาให้หน่อยดิกี่โมงแล้ววะไอ้นัทกูใช้มึงดูนาฬิกา
อืม
อ๋อห้าหกเอ้ยห้าหกไหมพี่พี่
อ๋อกินข้าวกินอะไร
อ๋อ ห้าหก
กินแล้วแต่หิวอีกแล้ว ต้องกินน้ำช่วย
โอ้ย มันไลฟ์พี่เจสวัสดีครับ โหคนดูเยอะจังอ่ะ
ของคุณเหรอ
โอ้คนดูตั้งคนดูตั้งห้าร้อยเลยมาดูอะไรผมเนี่ย
ดูคนหล่อไง
อ๋อ แต่มาดูคนสวยมากกว่าเพราะคนสวยสุดในตอตอเลยตอนเนี้ย
มาคุยกับครูกันได้นะครับ
แม่ งอแม่เขายัง
บินไปทั่วไปทั่วค่ะ
ถ้าแม่ดูอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ผมขอโทษครับแม่ ที่ผมทำผิดไป
เหรอ ดูอยู่เหรอ
ไม่รู้ว่า FC บอก แม่ซาฟาบอกว่าแม่ซาฟาเข้ามาดูผมหลายรอบแล้วไม่ทักเลย ผมไม่เห็นครับแม่แม่วันหลังเข้าตาแดงตัวหน่อย แม่มาแล้วจ้าอะไรเงี้ย
<laughs> ตลกตลก
เพราะว่าเป็นทางเดิน
แล้วผมก็ได้รีบแบบว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนเหรอข้างๆอ่ะ ไม่ใช่แฟนค่ะ
ทำภารกิจ ผมไปทำ quest ร้านตัดผมมา
โอ้ย เหนื่อย พูดเหนื่อย
นี้
สวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่เคยทำค่ะเนาะ
ไม่ใช่อะไรเหนื่อยอะไรนะเมื่อกี้ได้ยินในคำนั้นเหนื่อยเลย
ขอบคุณค่ะพี่แม็ก อยู่ชอบอันนี้
เมื่อกี้ได้ยินในคำนั้นเหนื่อยเลยหมดแรงเลย
ขอบคุณนะคะพี่แม็ก
กินอะไรยังครับ กินอะไรยังครับ
อ๋อกินแล้วค่ะ
กินอะไรไปครับ
กินกินไข่ค่ะ
อ๋อกินไข่เลยเหรอครับ
ไข่ต้ม
อ๋อไข่ต้ม แล้ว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 ไม่เจอนานนี่ผอมขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยผอมลงเยอะเลยเนี่ย
ไม่หอมค่ะน้ำหนักขึ้น สามโล
โห
เอฟเฟกต์หลังจากเลิกกับคุณเอ้ยหลังจากคบกับคุณอะ
อ๋อ อ๋อ มีโอกาสไหมจะถึงห้าสิบอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าเลิกกันแล้วน่าจะผอมลง
เจ็บจนพอ คุณถามอะไรก็โดนทุกดอกโอ้ย โอ้ยไม่ถามอะไรแล้วนั่งนิ่งๆดีกว่าโอ้ย
อยู่เช้า
ไม่ถามอะไรแล้วขอขอไม่ถามอะไรแล้ว ขอนั่งยิ้มอย่างเดียวได้ไหม
ทำค่ะทำทำหกโมงเช้า
ไปเลย อุ้ย จะไปแล้ว
มีคนพาไปกินชาบูหรือเปล่า ไม่มีใช่ไม่มีคนพาไปกินชาบู
ไปกินชาบูกับผมไหม
ไม่เอาค่ะอ้วน
ไปกินตีน้อยกับผมไหม เฮ้ยร้านร้านอะไรนะที่เราไปล่าสุดร้านอะไรนะสีแดงๆอ่ะ
ล่าสุดตอนไหน
สีแดงๆอ่ะจำชื่อร้านไม่ได้อะ
ล่าสุดตอนไหน
ตอนนั้นไง ร้านอะไรวะ อะไรติดคล้ายๆตีน้อยอ่ะร้านอะไรวะ
ไปทำงานได้แล้ว
กลับจะกลับจะกลับโรงแรมแล้ว
โอเคโอเคไปนั่งรถดีๆนะ
ก็เหลืออีกสามนาทีอ่ะ
ได้ได้เกมนี้ก็ได้
ได้ เดี๋ยวจะไม่พูดนะแต่จะขึ้นรถแหละ ให้มันครบเวลา
ขอบคุณค่ะพี่โมขึ้นแล้ว ไม่เลย
พลิกชีวิต โอ้ย
พี่แม็กขอบคุณค่ะ ขอสองคนได้ไหมคะ ปิดไมค์เหรอ เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่บอย วันนี้ เล่นเอ้ยขอบคุณค่ะเล่น วิ่งอะลู่วิ่งอะแค่นั้นอะ เหนื่อยอะ แค่ลู่วิ่งก็เหนื่อยอะ แบบไม่ได้ออกกำลังกายนานมากแล้วอะ พอเริ่มออกใหม่มัน ไม่มีแรง อยู่กับก็ว่าอ๋อ ต้องแบบขยันไปและหลังจากนี้แต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลา ขอบคุณค่ะพี่ เอราน เอรานใช่ไหมคะ ขอบคุณโดนัทค่ะและขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยๆขอบคุณค่ะพี่ลีน่า เราก็ต้องสวยค่ะ จะได้ เจอคนที่ดีๆขอบคุณค่ะพี่แม็กขอบคุณนะคะ ไม่เขาส่งเยอะจัง ขอบคุณค่ะพี่นิว ขอบคุณค่ะพี่แชมป์
เอาแล้วผมอะ
อะไรอ่ะ
แล้วผมอะ
คืออะไร ใช่เป็นผู้หญิง
ไปออกกำลังกาย
ว่าความสวยมันก็ต้องใช้ตังค์นะ
ไปออกกำลังกายปะ
ออกอยู่แล้ว
ไปวิ่งปะ
วิ่งที่ฟิตเนสก็ได้
อุ้ยมันแค่ไป
โอ้โหจอดนอนเลยนอนกันเลย
โอ้ก็อย่างเยอะ
ใช่
โอ้
ขอบคุณใจส้ม
นี่พรุ่งนี้เช็คแล้วเหรียญแจกน่าจะสู้กันอยู่
หน้าหายขาวแล้วอะยังไม่ขาวอยู่
สามพัน เหรียญ
เหรียญเดียว
เหรียญเดียว เออ
อีกสามสิบวิ ให้พี่หินไป นั่งรถดีๆ
ได้ครับที่รัก
คือ
ได้ครับตึง
เหรียญ
ได้ครับบี
อะไรเนี่ยเสียงอะไรอ่ะ <laughs> โอเคไปไปนั่งรถดีๆนั่งรถดีๆบ๊ายบาย สวัสดีนะคะพี่ๆฝั่งพี่หินทุกคนนะคะฝันดีนะคะพี่ๆบ๊ายบายค่ะ